สวัสดีครับพี่น้อง FC ตาชัยยายส่ายครับ ตอนนี้ตาชัยยายส่ายครับ กำลังจะเดินทางมุ่งหน้านะครับผม เข้าไป พา FC ทั้งเก่าทั้งใหม่ครับ ไป ท่องเที่ยวทำบุญวัด พุทธาวาสหรือวัดภูสิงห์ของเราครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คอยติดตาม การพาเที่ยวของตาชัยยายส่ายของวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้ตาชัยมาถึงอำเภอ สหัสขันธ์แล้วนะครับผมสหัสขันธ์ลื่นลม พระพรหมภูสิงห์งามยิ่งเขื่อนลำปาว ภูคาวพระนอน พักผ่อนโนนวิเศษเป็นคำขวัญประจำอำเภอสหัสขันธ์นะครับที่จะพาเที่ยวในวันนี้นะครับผม โปรดติดตามตอนที่กำลังจะขึ้นเขานะครับผมตอนนี้ตาชัยกับยายส่ายมากับฟ้าฝนครับชุ่มเย็นเหลือเกินนะครับผม ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับผมอำเภอสหัสขันธ์ครับลงตาชัยยายส่ายแวะพักปั๊มน้ำมันครับมีไดโนเสาร์จำลองครับ เหมือนจริงมากนะครับผม ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับจำลองเหมือนจริงมากครับเคลื่อนไหวได้นะครับผม จุดแวะพักนะครับของ ตาชัยยายส่ายครับที่ปั๊มน้ำมันนะครับผม จำลองครับ เหมือนจริงมากครับไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับผม เหมือนจริงมากจริงๆครับผม ดูแล้วเหมือนมากครับ เหมือนไดโนเสาร์ สมัยก่อนเลยนะครับยุคดึกดำบรรพ์ครับผม ครับผมตอนนี้ตาชัยและยายส่ายนะครับเดินทางมาถึง จุดบริเวณเชิงเขาของภูสิงห์นะครับผม เป็นทางขึ้น ส่วนของ ยอดภูสิงห์นะครับผมหรือวัดพุทธาวาสนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วง ฟ้าเมฆฝนครึ้มนะครับ ช่วงถ่ายทำในวันนี้นะครับ เดินทางมากับยายส่ายนะครับผม บรรยากาศของ ภูสิงห์บริเวณนี้ช่วงนี้นะครับเป็น บรรยากาศดีมากนะครับ FC ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับได้เข้ามาแวะเวียนนะครับเข้ามาเยี่ยมชม วัด ภูสิงห์แห่งนี้นะครับผมในช่วงฤดูกาลนี้ก็ร่มรื่นครับไม่มีแดดเท่าไหร่นะครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ยายส่ายจะเดินทางนะครับ ขึ้นบันไดสวรรค์นะครับ จำนวนบันไดสวรรค์ขึ้นภูสิงห์นะครับมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ654ขั้นนะครับผม ต้องใช้ความพยายามและความมานะบากบั่นนะครับที่จะขึ้น บันไดสวรรค์นี้นะครับครบ654ขั้นนะครับผมบรรยากาศภูสิงห์นะครับผม ครับผมยายส่ายครับผม ตอนนี้ก็ให้ยายส่ายนะครับเดินขึ้นบันได สวรรค์นะครับบันไดเขาเรียกว่าบันไดสวรรค์ภูสิงห์นะครับผมเป็นบันไดที่ ทอดยาวตามแนวเชิงเขาภูสิงห์นะครับผมหรือวัดพุทธาวาสนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นของบันไดนะครับ654ขั้นนะครับเป็นบันไดสวรรค์ที่ทางขึ้น ของตัว องค์พระขาวนะครับหรือพระพรหมนะครับผมตอนนี้ ยายสายนะครับกำลังจะเดินขึ้นนะครับผม ไม่รู้จะถึงไม่ถึงนะครับแต่ตาชัยนะครับ จะขับรถขึ้นอีกทางนึงนะครับผมเพราะว่าภูสิงห์มีทางขึ้น2ทางครับ เส้นทางหนึ่งก็คือเดินขึ้น บันไดสวรรค์นะครับ654ขั้นนะครับ ส่วนตาชัยครับจะขับรถขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับขึ้นตามไหล่เขานะครับผม เพื่อจะไปรอยายสายที่ทางสุดท้ายบันไดที่654นะครับ ยายสายกำลังเดินขึ้นนะครับผมนี้ตาชัยได้ขับรถมาถึงตรงทางขึ้นบริเวณด้านข้างของเชิงเขานะครับหรือภูสิงห์เรานะครับผมเพื่อจะขึ้นไปรอ ยายสายนะครับผมไม่รู้จะเดินถึงหรือเปล่าครับ654ขั้นนะครับ654ขั้นนะครับตอนนี้ จะถึงด่านทางขึ้นนะครับผม ตอนนี้ตาชัยได้ขึ้นมาถึงบริเวณยอดภูนะครับโดยขับรถยนต์ส่วนตัวขึ้นมานะครับผม เพื่อที่จะขึ้นไปรอยายสายนะครับว่าไม่รู้จะถึงขั้นไหนแล้วนะครับผม นี่คือบริเวณ สูงสุดของภูสิงห์นะครับ หรือวัดพุทธาวาสนะครับผม บริเวณ ที่จะเดินขึ้นบันได มาถึงตรงจุดนี้นะครับก่อนที่จะถึงพระพุทธรูปพระพรหมองค์ใหญ่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินมารอยายสายนะครับ ไม่รู้จะเดินถึงขั้นไหนแล้วนะครับผม ครับ นะครับกำลังเห็นยายสายครับกำลังเดินขึ้นบันไดขึ้นมาครับผม ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับผม เดินมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวลุงชัยจะเดินไปดักรอยายสายนะครับ ด้วยความมานะพยายามนะครับบันไดขึ้นสวรรค์นะครับ ทั้งหมดนะครับ654ขั้นนะครับ เดินมาเรื่อยนะครับยายสายครับ ยืนพักหายใจสักครู่นะครับผมยายสายสงสัยจะหมดแรงนะครับ ผมมาถึงแล้วครับบันไดขั้นสุดท้ายของยายสายครับมาถึงพอดีนะครับผมยินดีด้วยครับขึ้นบันไดสวรรค์ สำเร็จนะครับผม ครับตอนนี้ครับยายสายได้พิชิตบันไดสวรรค์654ขั้นแล้วนะครับผมยายสายครับผม ครับผมนี่บริเวณจุดสูงสุดนะครับ เดินขึ้นมาบันไดสวรรค์654ขั้นแล้วนะครับผม ก็จะเข้าบริเวณของ ส่วนการท่องเที่ยวข้างบนนะครับมากราบไหว้พระพรหมนะครับปาง มารวิชัยนะครับผม มีพุทธศาสนิกชนหรือ บุคคลที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเข้ามากราบนมัสการกราบไหว้บูชา องค์พระพรหม ขาวนะครับผม ปางมารวิชัยนะครับผมที่ภูสิงห์แห่งนี้หรือวัดพุทธาวาสนะครับ ชาวบ้านเรียกกันง่ายคือวัดภูสิงห์ของเรานี่เองนะครับผม ตอนนี้ยายสายกำลังเดินลงไปนะครับ เพื่อ จะร่วมทำบุญกับชาวบ้านนะครับผม บริเวณทางเข้าของวัดพุทธาวาสหรือภูสิงห์ของเราครับ มี ระบบป้องกันโควิดนะครับ ของอำเภอนะครับ ของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษา วัดพุทธาวาสนะครับ บรรยากาศโดยคร่าวๆนะครับ ครับบรรยากาศทางขึ้น กราบนมัสการพระพรหมภูมิปโลนะครับผม ที่ภูสิงห์แห่งนี้นะครับผม FC เก่า FC ใหม่นะครับ ได้แวะผ่านมานะครับ เข้ามาแวะชมนะครับ มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรสิ่งดีๆนะครับ เป็นสิริมงคล กับลูกๆหลานๆนะครับ ผม ตอนนี้ ยายสายครับผม กำลัง ลอยเทียนประจำวันเกิดนะครับ บริเวณทางขึ้นพระพรหมภูมิปโลนะครับ ของภูสิงห์เราแห่งนี้นะครับ ผม บรรยากาศน่าเที่ยวชมมากนะครับ พี่ๆน้องๆ FC เก่า FC ใหม่นะครับ แวะเวียนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชา นะครับ ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่ บนภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ผม น้ำตกจำลองก็ สร้างบรรยากาศให้สวยงามมากนะครับน่าแวะชมนะครับ เข้ามาสักการะและไหว้บูกราบไหว้บูชานะครับ ตอนนี้ยายสายก็จะเดินทางขึ้นไป สู่ข้างบนนะครับ เพื่อที่จะกราบไหว้บูชาและร่วมทำบุญกับ พระพรหมขาวองค์ขาวใหญ่นะครับ ผม ปางมารวิชัยนะครับ ผม ครับผมนี่ พระพรหมภูมิปโลนะครับ ผมณวัดพุทธาวาสภูสิงห์ครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม เป็นจุด เข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม บรรยากาศช่วงนี้ร่มรื่นครับฟ้าฝนครึ้มนะครับ ผมอากาศดีนะครับ ช่วงวันที่ถ่ายทำนะครับ ผม ตอนนี้ตาชัยนะครับกับยายสายขึ้นมาบริเวณยอดนะครับ
เพื่อน้อมนำดอกไม้ธูปเทียนนั้นเข้าเวียนเทียนประทักษิณสามรอบ
เข้ามาร่วมทำบุญนะครับผม
รอบองค์พระพรหมภูมิปาโลหลังจากนั้น
เข้ามาร่วมทำบุญนะครับผม
ท่านค่อยน้อมนำดอกไม้ธูปเทียนนั้นเข้ากราบสักการะขอพรที่เบื้องหน้าองค์พระ
องค์ พระพุทธรูปองค์ขาวหรือพระพรหม นะครับ
ก็เป็นอันเสร็จพิธี
ภูมิปโลนะครับผม
ในช่วงระหว่างเวียนเทียนนะทางวัดอนุญาตให้ญาติธรรมสามารถสวมรองเท้าเดินได้
สร้างขึ้นเมื่อปีพ. ศ. 2511 นะครับ พุทธศาสนิกชนแวะเวียนเข้ามาเวียนเทียน
เนื่องจากว่าในขณะนี้พื้นลานธรรมแฉะ
กราบไหว้บูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆนะครับผม
นะก็สามารถท่านสามารถสวมรองเท้าเดินรอบลานธรรมได้เลย
FC เก่า FC ใหม่นะครับแวะเวียนเข้ามานะครับกราบไหว้บูชากันนะครับนี่ยายสายกำลังจะเข้าเวียนเทียนกราบสักการะ
แต่ช่วงเข้ากราบสักการะขอพรที่เบื้องหน้าองค์พระนั้นได้ขอความร่วมมือญาติธรรมได้ถอดรองเท้าเสียก่อน
บูชาขอพรนะครับผม ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ
นะเพื่อความเป็นการเคารพสถานที่
ไปร่วมทำบุญ เงียบสงบดีนะครับผม
เพราะฉะนั้นก็ขอยินดีต้อนรับญาติธรรมทุกท่านด้วยความยินดี ขอให้ญาติธรรม
บริเวณทางขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาสู่บริเวณ
300 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณอานุภาพสมุนพันธ์พร้อมครอบครัวจาก
กราบ พระพรหมนะครับผม พระพรหม ภูมิปโลนะครับผม กับยายสายนะครับ
นายป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร
บริเวณร่มรื่นมากนะครับ
ท่านได้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
มีองค์ พญานาคนะครับล้อมรอบ บริเวณยอดภูนะครับผม
ท่านได้มีจิตศรัทธามา
FC เก่า FC ใหม่แวะเวียนเข้ามานะครับ
สร้างพระมหาเจดีย์เป็นจำนวนเงินอีก200 บาท
ผม ด้วยพรแห่งนี้ที่ตาชัยยายสายได้เข้ามาทำบุญวันนี้นะครับ
ขออนุโมทนาบุญ
FC คนไหนเข้ามาเยี่ยมชมหรือมา
จากอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านได้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์เป็นจำนวนเงินอีก100
แวะชม คลิปนี้นะครับ ขอให้ ร่ำรวยปราศจาก การเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
บาท
มียายสายร่วมทำบุญนะครับ ผมที่องค์
เสร็จแล้วนำซองไปเขียนชื่ออำเภอจังหวัดและจำนวนเงินที่ท่านร่วมบุญ
พระพุทธรูปขาวพระพรหมนะครับ ภูมิปาโลนะครับผม ที่บนยอด
นำซองมายื่นรับวัตถุมงคล
ภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัด กาฬสินธุ์แห่งนี้นะครับผม
อนุโมทนาบุญกับคุณ
บริเวณโดยรอบขององค์
อนุโมทนาบุญกับคุณกิม
พระพรหมนะครับ
แซ่ล้อคุณการกีเยียแซ่
ภูมิปาโลนะครับผม พอ
คุณอนุภาพสมบัติธรรม
คร่าวๆมีแหล่งกราบนมัสการและความร่มรื่นนะครับ
คุณ
ของตัว
เอา
บนยอดภูสิงห์นะครับ
จากกรุงเทพมหาน
แวะเวียนเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรสิ่งดีๆนะครับ ผม
ครมาร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์เป็นจำนวนเงินอีก
ขึ้นมาถึงยอดสุดของอำเภอสหัสขันธ์หรือภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ท่านก็จะได้ชมวิวที่สวยงามของตัวอำเภอ สหัสขันธ์นะครับผม และเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ มาชมพระอาทิตย์ตก ทางด้านนี้ได้นะครับ ผมพระอาทิตย์ตกของ ตัว อำเภอสหัสขันธ์ครับหรือภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ผม ขึ้นมาบนยอดภูก็จะเห็นวิวของตัวอำเภอทั้งหมดเลยนะครับ ผม เป็นวิวที่สวยงามนะครับ ผมของตัวอำเภอสหัสขันธ์นะครับ สามารถชมวิวได้เต็มที่เลยนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศที่ตาชัยกับยายสายเข้ามานะครับ เป็นช่วงบรรยากาศมรสุมครับ แต่ก็ด้วยความมุ่งมั่นจะทำคลิปเสนอการท่องเที่ยวให้แก่ FC ใหม่ FC เก่าได้ชมนะครับ ก็เลยได้ดันด้นเข้ามาทำนะครับ นี่ยายสายครับผม หลังจากทำบุญเสร็จนะครับ ผมยายสายครับ ตอนนี้จะเดิน ทางรอบองค์ พระพรหมนะครับ ผม อย่างที่กล่าวมารอบต้นนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2511 นะครับ เป็นพระพรหมปางมารวิชัยนะครับ ผม สวยงามครับ ตามจารีตประเพณี ที่สืบทอดกันมานะครับ พุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาต้องขึ้นมากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ ด้วยความมีเสน่ห์ของ ภูสิงห์แห่งนี้นะครับ มีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรกันอยู่เป็นเนืองๆครับผม และช่วงนี้เป็นช่วง ปิดต่อเนื่องกัน3 วันนะครับ มีพุทธศาสนิกชนทยอยกันเข้ามา บูชาสักการะองค์พระพรหมภูมิปาโลนะครับ ที่บนยอดภูสิงห์แห่งนี้นะครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับผม วันนี้ตาชัยมา เข้ามาว่าจะกราบรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ที่บนยอดภูสิงห์วันนี้ปิดนะครับ ผม ยายสายก็ต้องพาพี่น้องนะครับ เดินเที่ยวบรรยากาศโดยรอบนะครับ ชมเที่ยวบรรยากาศโดยรอบ ดูวิวทิวทัศน์ของตัวอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม สวยงามครับผม อีสานเรามีที่เที่ยวเยอะนะครับ บรรยากาศโดยธรรมชาติครับ ของตัวอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ฝั่งด้านใช้ถ่ายตอนนี้นะครับ ตรงไปข้างหน้าครับก็คือจะเข้าสู่อำเภอสมเด็จนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอำเภอหนองกรุงศรีนะครับผม ช่วงตรงกลางที่เห็นภาพเด่นตอนนี้นะครับ เป็นตัวอำเภอสหัสขันธ์ทั้งหมดเลยนะครับผม สวยงามมากครับบรรยากาศ โดยรวมนะครับของยอดภูสิงห์สูงมากนะครับ FC เก่า FC ใหม่ถ้าผ่านแวะเวียนเข้ามานะครับ แวะเข้ามากราบไหว้นมัสการพระพรหมนะครับผม ปางมารวิชัยครับ สวยงามมากครับ อยู่บนยอดภูสิงห์ของเราแห่งนี้ครับ นี่คือจุด รอยพุทธบาทจำลองของ ภูสิงห์เรานะครับ แต่วันนี้ได้ปิดไม่ได้เข้าไปกราบไหว้นะครับ ถ้าใช้กายสายจะถ่ายรูปโดยรวม แล้วก็วิวทิวทัศน์ให้ดูนะครับผม ช่วงนี้เดินต่อมาก็จะเป็นด้านข้างล้อมรอบทาง ทิศตะวันตกนะครับ เป็นบริเวณเขื่อนลำปาวนะครับ มองเห็นสุดลูกหูลูกตานะครับ บริเวณตัวเขื่อนนะครับผม เป็นตัวเขื่อนลำปาวติดกับระหว่างอำเภอสหัสขันธ์และก็อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ สวยงามครับ เมฆฝนก็ครึมนะครับ ช่วงนี้ มาพร้อมมรสุมนะครับ สวยงามมากครับวิวทิวทัศน์บริเวณยอดภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ครับยายสายพาเดิน ใกล้รอบแล้วนะครับผม แล้วทีนี้ก็จะ เข้าไปร่วมทำบุญนะครับ ตรงทางบริเวณทางลง ขององค์พระธาตุขององค์ภูสิงห์นะครับ การสร้างพระพุทธรูปองค์ขาวนี้นะครับ สวยงามมากครับ พระพรหมภูมิปโลนะครับผม สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2511 นะครับผม มีบันไดขึ้น2ทางนะครับ อีกหนึ่งทางก็คือเดินขึ้นบันไดสวรรค์นะครับจำนวนบันไดสวรรค์654 ขั้นครับ ส่วนทางขึ้นรถยนต์ก็อยู่ดังเรียบเชิงเขาครับขับรถขึ้นมาประมาณ1 กิโลนะครับ ก็ถึงยอดภูสิงห์พอดีนะครับผม บรรยากาศโดยรวม ช่วงนี้เป็นช่วงพายุนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปร่วมทำบุญ กับองค์พระพรหม ภูมิปโลนะครับ ของภูสิงห์แห่งนี้นะครับ สวยงามมากครับน่าแวะเวียนเข้ามากราบไหว้บูชานะครับผม ร่มรื่นมากครับช่วงนี้ครับ ไม่มีแดดเลยนะครับผม เข้ามากราบไหว้ขอบูชาสิ่งดีๆนะครับ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนเข้ามานะครับผม สวยงามมากครับพี่น้อง ยายสายกำลังจะร่วมทำบุญอีกรอบนะครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวครับ ตอนนี้ ยายสายก็จะทำบุญร่วม กับ ญาติโยมต่างๆที่เข้ามาร่วมทำบุญวันนี้นะครับทำพระป่านะครับ เสียบต้นเงินต้นทองนะครับ
ร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์ญาติธรรมเอาเงินใส่ไม้ปักต้นผ้าป่านะ
นะครับผม
ไม้ที่อยู่ในตะกร้า
ครับผมตอนนี้พระอาจารย์
เสร็จแล้วหยิบซองไปเขียนชื่ออำเภอจังหวัดและจำนวนเงิน
บอกให้ร่วมทำบุญนะครับ ไปร่วมทำบุญ กองพระป่าของวัดภูสิงห์ครับ คนละ100 บาทนะครับผม ร่วมทำบุญครับ ร่วมทำบุญกันนะครับผมช่อง ตาชัยยายส่ายครับร่วมทำบุญกับ วัดภูสิงห์เราแห่งนี้นะครับ ครับตอนนี้ ตาชัยยายส่ายนะครับกำลังจะ เดินทางเข้าไปเที่ยวชมบริเวณลานจอดรถนะครับ ด้านล่างนะครับผม FC เก่า FC ใหม่นะครับ เข้ามา แวะชมนะครับ เข้ามาจังหวัดกาฬสินธุ์แวะเข้ามาที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผมมากราบไหว้ขอพรสิ่งดีๆกับ องค์พระพรหมภูมิปโลนะครับ ผมที่ อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม เชิญชวนพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับ ผม ครับตอนนี้ยายสายครับ กำลังจะเดินทางลงไปที่ลานจอดรถนะครับ ด้านล่างนะครับ เพราะว่าได้ทำบุญกันเรียบร้อยนะครับ ผม บุญกุศล ใดๆที่ตาชัยศาสตร์ได้ร่วมสร้างนะครับ ขอให้ แผ่กุศลนี้นะครับ ไปถึงFC เก่าและ FC ใหม่นะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวย อย่าเก็บอย่าไข้ครับ อย่าจนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ จากการขอพร พระพรหมภูมิปโลนะครับ ผมที่ อำเภอสหัสขันธ์ของเรานะครับ ผม บรรยากาศโดยรวมร่มรื่นมากครับ ผม อยากเชิญชวนเข้ามาแวะชมนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาครับ ผมเข้ามาแวะชม บริเวณ องค์พระพรหมนะครับ สวยงามมากจริงๆครับ ผม งานคร่าวๆด้านล่างนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไป บริเวณลานจอดรถนะครับ บริเวณ คร่าวๆของวัดภูสิงห์เราแห่งนี้นะครับ ผม สวยงามมากครับ ใครว่าอีสานไม่มีที่เที่ยวครับที่เที่ยวเยอะนะครับ ผมเดี๋ยวตาชัยสาย จะนำเสนอเรื่องราวการท่องเที่ยวและการทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ มีผู้ใจบุญนะครับ มาทำโรงทานที่วัดภูสิงห์ครับ นะครับมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาครับ ร่วมทำบุญนะครับทำทานให้กับ พุทธศาสนิกชนที่แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมนะครับ ผม ช่วงล่างของภูสิงห์ครับ มีร้าน ทั้งร้านสะดวกซื้อและร้านของฝากนะครับ ของ อำเภอภูสิงห์นะครับ มีร้านขายของฝากด้วยนะครับ ผมผ้าสวยๆงามๆของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แวะเข้ามาครับ ข้างบนมี ร้านขายของเยอะแยะนะครับ ผมไม่ต้องห่วงครับว่ามีอะไรจะกินนะครับ ขึ้นมาได้นะครับ ผมน้ำดื่มก็มีนะครับ ผม ยาสายกำลังอุดหนุนสินค้าพื้นบ้านนะครับ นี่คือบริเวณลานจอดรถนะครับ ของบนยอดภูสิงห์นะครับ ผม กว้างขวางมากนะครับ เข้ามาเที่ยวชมแวะเวียนเข้ามานะครับกราบนมัสการพระพรหมภูมิปโลนะครับ ผมที่ภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ผม FC ตาชัยยายส่ายนะครับ นี่คือจุด ชมวิว มุมสูงของภูสิงห์เรานะครับ ผมอำเภอสหัสขันธ์เราเนี่ยนะครับ ผมที่ตาชัยยายส่ายได้ พามาแวะชมนะครับ ผมจุดชมตะวันลับขอบฟ้านะครับ ด้านหลังของป้ายแผ่นนี้นะครับ จะเป็นที่ พำนักของพระสงฆ์นะครับ ผมที่จำวัดอยู่ที่ภูสิงห์แห่งนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ แล้วก็กินบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับ ผม บริเวณบนยอดภูสิงห์แห่งนี้นะครับ หรือวัดพุทธาวาสนะครับ ผม พุทธศาสนิกชนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามากราบไหว้ขอพรพระพรหมภูมิปาโลนะครับ ผม จุดชมวิวนะครับ เป็นที่ตั้งประดิษฐาน พระพุทธโลกนาถนะครับ สิงหบรรพตนะครับ ผมบริเวณยอดภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ผม สวยงามตระการตามากครับ ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดภูเลยนะครับ ผม จุดชมวิวของ ภูสิงห์ตะวันรับขอบฟ้านะครับ ทางเจ้าที่ก็จะจัดนะครับ ให้มีที่จุดยืนชมนะครับ ผม ช่วงนี้อยู่ในการช่วงเวลาปรับปรุงภูมิทัศน์ของตัว ยืนชมจุดชมวิวนะครับช่วงนี้ยังเป็นดินลูกรังอยู่นะครับ ผม แต่บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามมากครับ อยากให้ FC เก่า FC ใหม่ที่ได้ผ่านมา ในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมครับ อำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม ตามคำขวัญที่เขา ตั้งไว้นะครับ ประจำอำเภอนะครับ ผมสหัสขันธ์ลื่นลมนะครับ พระพรหมภูสิงห์ครับ ผม เขื่อนลำปาวครับ ผมนี่เขื่อนลำปาวอยู่ข้างหน้าครับเขื่อนลำปาวงามยิ่งนะครับ ภูเขาพระนอนครับ ผม พักผ่อนแหลมโนนวิเศษนะครับ นี่คือคำขวัญประจำอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม จุดที่ตาชัยยืนอยู่นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ผม ของตัวจะมองเห็นบริเวณตัวเขื่อนลำปาวครับ ผม นะครับ เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นมากนะครับ ผม เชิญชวนทุกคนนะครับ มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามานะครับ เยี่ยมชมนะครับ ภูสิงห์แห่งนี้นะครับอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ผม ครับผมตอนนี้ยายสายครับ เสร็จจากการกราบไหว้ขอพรแล้วนะครับ ผมกำลังจะเดินทางเข้ามาดูจุดชม พระอาทิตย์ตกนะครับ จะมองเห็นบริเวณวิว ตัวเขื่อนลำปาวด้วยนะครับ ผม สวยงามครับพี่น้องร่มรื่นนะครับ อยากให้เข้ามารับชมและ เข้ามาท่องเที่ยวในจุดบริเวณนี้ด้วยนะครับ ผม เดินมาหาตาชัยแล้วครับ ผมบริเวณ จุดชมตะวันลับขอบฟ้านะครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดบนยอดนะครับ ผมจากยอดภูสิงห์แห่งนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ กำลังปรับปรุงในช่วง ทางเดินนะครับ ไปชมจุดชมวิวนะครับผม นะครับผม ยายส่ายครับ ยายส่ายแวะเข้ามาจุดชมวิวครับ หลังจากช่วยอุดหนุนศิลปะ หัตถกรรมของชาวบ้านนะครับ ผมที่ขายบนยอดภูสิงห์แห่งนี้นะครับ เป็นผ้าถุงนะครับผมครับ ตอนนี้ยายส่ายกำลังจะขอพรเพื่อลากลับเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ ผมในการถ่ายทอดคลิปครั้งนี้นะครับ ผม ตาชัยและยายส่ายนะครับ จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ขอให้ผู้ชมทุกท่าน FC เก่า FC ใหม่นะครับ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ